สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินครับ วันนี้ชาวเกษตรกรทั้งประเทศห้ามพลาดนะครับเพราะเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึก เกี่ยวกับวิถีชีวิต ว่าการเกษตรในเมืองไทยหรือในอาเซียนทั้งระบบจะเป็นอย่างไรทิศทางจะเป็นอย่างไรดร.สมชายหัตถลีละหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด และเลขาธิการสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยจะมาชี้ช่องบอกทางทุกแง่ทุกมุมครับสวัสดีครับดร.สมชายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คือในกลุ่มอาเซียนหรือ AEC นี่เราต้องยอมรับว่ามีประชากรอยู่ประมาณ 500-600 คน
ครับ
600 ล้านคน ไอ้ตรงนี้ฐานเกษตรส่วนใหญ่เลยจะเป็นเกษตรทั้งนั้นเลยแต่ระบบเกษตรแต่ละประเทศอยากให้วิเคราะห์คร่าวๆนิดนึงว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ครับ ก็หลายคนก็อาจจะพูดกันไปนะครับว่าประชากรประเทศนู้นประเทศนี้เยอะนะครับต้องพูดคร่าวๆอย่างนี้ครับเอาตัวเลขคร่าวๆก่อนว่าวันนี้ไทยเราเนี่ย66
ครับ
ล้านคนโดยประมาณนะครับจริงๆก็คือ55 65 ล้าน9แสนคนนะครับ
ครับ
แล้วก็ ประเทศ
อินโด
อย่างอินโดเนี่ย
200 กว่า
240 ล้านคนนะครับ
ครับ
แล้วก็มาประเทศเอาใกล้ๆแล้วกันเอาเวียดนามดีกว่า
เวียดนาม
เวียดนามเนี่ยก็รวมประมาณ80 ล้านคน
มากกว่าไทย
นะครับ แล้วก็มาประเทศอย่าง พม่านี่58 ล้านคน
58 หรือ38
28 โทษที 28พม่านี่58นะ
28 50อ๋อมาเลใน 38 28
58มาเล 28นะครับ
ครับ
บอกว่าพม่าเนี่ย
ลาว ครับ
58มาเลข้างล่าง28ลาวมีไม่มากครับมีแค่
ไม่ถึง10 นะ
6 ล้านคน
6 ล้าน
แล้วก็
กัมพูชา
กัมพูชา14 ล้านคน
14 ล้านคน
ครับ
ครับ
นี่คือตัวเลขประชากรโดยรวมเรียกว่าแต่ว่าในภูมิภาคที่เรานับกันเนี่ยนะ รวมทั้งหมดประมาณ600 ล้านคน
รวมอินโด
โลอินโดฟิลิปปินส์เยอะหน่อยฟิลิปปินส์นี่ก็ร่วม100
ฟิลิปปินส์ด้วย
ล้านคน
ครับ
นะครับ เราต้องบอกว่าอินโดกับฟิลิปปินส์เนี่ยปาไปแล้วเนี่ยก็300 กว่าแล้วเกินครึ่ง600แล้วที่เหลืออีก200กว่าเนี่ยก็เป็นประเทศทางด้านนี้นะครับ
สองประเทศที่เกินครึ่ง กระจายไป
250เนี่ยนะครับก็ไม่เยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับประชากรเพราะว่า
ครับ
มันไปสัมพันธ์กัน
ฮะ
ว่าโครงสร้างเนี่ยประเทศไหนเป็นยังไงนะครับต้องบอกวันนี้เนี่ยนะครับลองดูอย่างนี้ว่าประชากรเนี่ยนะครับเอาเราดูสไลด์ชาร์ตนี้นะฮะเราจะเห็นเลยนะครับว่า เนื้อที่ประเทศไทยเราก่อนนะครับไทยเราเนี่ย มีเนื้อที่ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับโดยประมาณเนี่ยนะก็300ล้านไร่นะฮะ
ครับ
วันนี้เนี่ยเรามีเนื้อที่ภาคเกษตรเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็125ล้านไร่
125 ล้าน
นะครับ
ครับ
คิดเป็นโดยประมาณก็คือ20ล้านเฮกตาร์6ไร่1งานเท่ากับ1เฮกตาร์
อืม
เอาเป็นว่าเราพูดเป็นหน่วยสากลแล้วกันว่า1ล้านเฮกตาร์ หรือตอนนี้ประเทศไทย20ล้านเฮกตาร์
ครับ
มีประชากรที่ทำภาคเกษตรเนี่ยนี่คือข้อมูลตอนปี 2008 นะฮะ เดี๋ยวจะสงสัยว่า
2008
2008 นะนี่คือข้อมูลเกษตร 2009 นะครับ
ครับ
2008 เนี่ยเรามีเกษตรกรทำภาคเกษตรเนี่ยทั้งหมด19 ล้านคนนะ
เออ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเหลือ15ล้านคนเพราะอยู่ภาคบริการเข้าไปอยู่ภาคบริการเยอะ
อืม
แล้วก็ไปอยู่ภาคอุตสาหกรรมก็นิดหน่อยแต่ว่าภาคบริการนี่เยอะ
ครับ เออ
นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ15ล้านคนที่ภาคเกษตรแต่ว่าต้องข้อมูลณปี 2008 เนี่ยประเทศไทยเรามีประชากรเนี่ยทำเกษตร19ล้านคนแล้วก็มีพื้นที่
19 ล้านคนหรือครัวเรือน
19ล้านคนครับหน่วยล้านคนนะนี่ล้านคนนะ
ล้านคนนะ อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วก็มีพื้นที่20ล้านเฮกตาร์
ครับ
ประเทศอินโดเนี่ยมี54ล้านเฮกตาร์นี่พื้นที่เกษตรอย่างเดียวนะทำเกษตรมีประชากรทำเกษตร48ล้านคนถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าเกือบ 1ล้านเฮกตาร์ก็มี1ล้านคนอ่ะว่างั้นเถอะ
อืม อินโด ครับ
แต่ของเขานี่มีพื้นที่54ใช้คน48ล้านคน
อืม
หรือถ้าให้เห็นเป็นหน่วยก็คือว่าเนื้อที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ย12 ล้านไร่12ล้านเฮกตาร์
12 เฮกตาร์
มีคนทำอยู่13ล้านคนเห็นไหมมีพอฟิลิปปินส์ปุ๊บมีคนทำภาคเกษตรใช้คนมากกว่าประเทศไทยละ
อืม
เห็นไหมเพราะว่า1ถ้าพูด1ล้านเฮกตาร์ใช้คน1ล้านนี่ใช้มากกว่า1ล้านคนแล้วนะ
ครับ
เวียดนามมี10ล้านเฮกตาร์ครึ่งหนึ่งของประเทศไทยแต่ใช้คนถึง29ล้านคน
อ่า คนทำเยอะหรือไง
คนอยู่ภาคเกษตร29มากกว่าอีกนะครับต้องบอกว่า
มาก โอ้หลายเท่านะ
มีมากพื้นที่คนเนี่ยนะคือพื้นที่น้อยกว่าเราครึ่งหนึ่งแต่ใช้คนมากกว่าเราเท่าครึ่ง
สองสามเท่าเออ เออ ครับ
เห็นไหม
อืม
ก็แสดงว่ามันกี่เท่าละลองคำนวณดูเองแล้วกันนะมาเลมีพื้นที่ทั้งหมด8ล้านเฮกตาร์มีคนทำขาภาคเกษตรอยู่2ล้านคน
ก็น้อย
แสดงว่าประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย
อุตสาหกรรมมาเลย
เขาไม่ใช่ครับต้องพูดว่า พื้นที่เยอะจริงแต่ทำใช้คนน้อยแสดงว่าใช้อุตสาหใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วย
อ๋อเทคโนโลยี อ๋อ
ต้องพูดว่าวันนี้เทคโนโลยีมีส่วนสำคัญ
ครับ
ทีนี้เป็นสัมพันธ์ยังไง ต้องบอกนี่คือข้อมูลที่เกิดขึ้นวันนี้เพราะว่าวันนี้ภาคเกษตรเนี่ยนะหลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เฮ้แล้วมันสัมพันธ์ยังไง มันไปเกี่ยวข้องกันโดยตรงครับกับภาคแรงงาน
ครับ
แล้วก็ผลผลิต ต้องบอกว่าหลายคนเอ๊ะทำไมวันนี้ปีนี้ข้าวไทยเราเนี่ยส่งออกจากเคยอันดับหนึ่ง
อืม
ตกไปเหลืออันดับ3ปีแล้วเนี่ย
แพ้
แพ้อินเดียอันดับ2 เวียดนาม
อินเดีย เวียดนามอันดับหนึ่งเวียดนามอันดับหนึ่ง อินเดียสอง
ครับ
ไทยสาม
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองประเทศ1
ฮะ
2ใครจะ1ใคร2เนี่ยแต่ตอนนี้นี่ที่แน่เนี่ยนะ
ไทยสาม
ไทยอยู่ที่3ละ นะครับเดี๋ยวข้อมูลที่แท้จริงเรามาดูอีกทีหนึ่งนะ
<laughs> ครับ เออ
เอาเป็นว่าตอนนี้ไทยเนี่ยแพ้เพราะไทยเราไม่ต้องส่งออกข้าวเพราะรัฐบาลซื้อหมด
อืม
รับจำนำ
ไอ้ที่แพ้เนี่ยคือไม่ได้ส่งออก
<laughs> เราไม่ส่ง เรารวยเราไม่ส่ง <laughs> เราเก็บไว้ก่อน
<laughs> รัฐบาลซื้อเก็บไว้เฉยๆเออ
ก็ซื้อเก็บไว้ก่อน ช่วยคนจนเพราะว่าคนจนจะได้ราคาข้าวที่ดี
ครับ
เขาไม่รู้ดีเปล่าเห็นว่าเขาไปรับจำนำกัน 15,000 นะฮะแต่ว่าคนที่ลงสีไปรับจำนำจริงๆลูกเกษตรกรได้เงินไป
อืม 13,000 13,000 14,000
<laughs> มันเห็นว่าต่ำกว่า 13,000 นะ
เออ
ที่แน่ๆไม่รู้หายไปไหน 2,000
ก็ดูคุณภาพข้าวด้วย
2,000 คืออย่างนี้ 2,000 นี่หน้าตั๋วแล้วตัดอยู่แล้วมีค่า
<laughs> เออ
front end fee
ฮะ
ไปแปลเองครับแปลอะไรนะ 2,000 แต่อีกนิดหน่อยนี่อยู่ที่คุณภาพข้าว
ครับ
ลดหลั่นกันไป
อืม
ก็อาจจะเหลือ8 9,000 เหลือ 11,000 เหลือ
ครับ
11,000 12,000 แล้วแต่คุณภาพข้าว
เออ
แต่ที่แน่ๆราคากลางมาให้ 15,000นะแต่รับจริงไม่ถึง 15,000 ครับก็ถือว่ารัฐบาลก็ช่วยกระจายรายได้
ครับ ไม่ถึง 15,000 อืม
ก็กระจายในรายภาคส่วนนะคุณกายนะ
หลายส่วนที่เกี่ยวข้อง
<laughs> รายการ ก็ต้องใช้บุคลากร
<laughs> ดีแล้วล่ะเงินจะได้หมุน
ก็เข้าใจ เงินก็ได้กระจาย
เวียน จะได้กระจาย
เขาเรียกว่าประชานิยมจริงๆ
<laughs> ครับ
นะก็เกิดขึ้นตอนนี้ก็กระจายไปนะก็เป็นประโยชน์นะครับ
เออ ครับ
ปรากฏว่า เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นก็คือเรามาดูว่าประชากรเวียดนามเนี่ยทำไมเขาถึงผลิตข้าวได้เยอะ เรื่องการบริหารจัดการน้ำก็สำคัญ
ครับ
เรื่องการผลิตข้าวเนี่ยคือเขามีนาปีกับนาปังเห็นไหม
อืม
เมื่อก่อนเราเนี่ยโอ้โหปั๊มข้าวกัน ปีไม่รู้กี่รอบกี่รอบนาเนี่ยพอนาปังเนี่ย
ภาคกลางก็สามสี่รอบเออ
3-4 รอบเดี๋ยวนี้เราปั๊มได้เป็นไงรอบ2รอบปีนี้น้ำแล้ง
ใช่ น้ำแล้ง
บอกว่าอย่าปั๊มเยอะนะถ้าพูดง่ายๆว่าคืออย่าอ
ควบคุมไง
อกผลผลิตเยอะคืออย่าปั๊มลูกเยอะ
เพราะไม่มีน้ำ
<laughs> น้ำไม่มี
เออ
ก็กลายเป็นว่าข้าวเนี่ยอาจจะมีปัญหาอีก
ครับ
นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับก็เราตอนนี้เราพอถือว่าเป็นประเทศที่ดีหน่อยเพราะว่าหนี้เราก็น้อย
นี่น้อย
หนี้น้อย
กักตุนอาหารไว้ก่อน
เราเก็บเงินไว้ก่อนนะฮะ
ฮะ อ่า
ก็เป็นห่วงอย่างเดียวแหละคุณกาย
อะไร
ไอ้ที่เก็บอยู่หมอดมอดโปกไป
มอด
<laughs> ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยศูนย์ไปแสนกว่าล้านต่อปี
<laughs> เออ
ไม่รู้มันจะโดน300,000 ล้านเปล่า
มันมอดกิน
เพราะว่า ไอ้ที่มันอยู่ตามชุกตามจางเนี่ย
อ่า
มันจะหายไปด้วยหรือเปล่า
มอดมีสองอย่างนะมอดตัวเล็กๆกับมอดตัวใหญ่
มัน
<laughs> มันสวมรอยเออมอดสวมรอยมีฮะ
มอดตัวไหนจะกิน มันถ้ามันเสียไปก็ลำบากหน่อย
เออ
อันนี้ก็เป็นปัญหานะฮะ
ครับ
ก็เป็นว่าถ้าปีนี้ตัวเลขคร่าวๆเขาบอกว่าที่ศูนย์เนี่ยประมาณแสนล้านนะ นโยบายนี้ใช้เงินแค่แสนล้านเองแต่ก็กลัวเหลือเกินงบประมาณจะบานปลายมันกลัวจะไป300,000
ครับ
ล้านเพราะมอดมันกินไปหน่อย
มอดกิน
<laughs> นะก็เป็นห่วง
<laughs> ต้องหายาฉีดหน่อย
นะก็ต้องระวังเรื่องมอด ไอ้มอดที่มันมากินข้าวเนี่ย
ตัวโตอ่ะ
<laughs> ก็เป็นห่วงอยู่นะ
ครับ
ก็นี่คือสิ่งที่เป็นห่วงครับก็เป็นเรื่องดีครับแต่ตอนนี้เราสูญเสียแชมป์
อืม
รัฐบาลก็บอกปีนี้จะช่วยดันข้าวให้เราเป็นที่หนึ่งให้ได้
ครับ
ก็ยังตอบไม่ได้นะครับแต่ที่แน่ประชากรเวียดนามเนี่ยเขาใช้คนในภาคเกษตรถึง29ล้านคน
ครับ
เห็นภาพไหมฮะ
แต่เวียดนามเนี่ยเขารู้สึกจะเน้นเรื่องอินทรีย์มากๆเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมเคมีเนี่ยเขาจะพยายามปิดกั้นเลยนะเพราะอะไร
คือง่ายๆว่าหนึ่งคนของเราเนี่ย
เออ
ผลิตข้าวหนึ่งไร่เนี่ยเตาเวียดนามเขาใช้4คนครึ่งนะ
สี่คนครึ่ง
เมื่อเทียบกับประเทศไทยเราหนึ่งไร่เนี่ย
อืม ครับ
ต้องเทียบอย่างนี้ว่าหนึ่งไร่เนี่ยเราบอกว่าใช้หนึ่งคนเนี่ยของเขาใช้4คนครึ่งเขาช่วยกันทำงั้นครับปั๊มข้าวได้เยอะไหม
เออเออ ครับ ก็เยอะสิ
แล้วผลผลิตเป็นไงไม่เป็นไรเอาคุณภาพทีหลังเอาปริมาณไว้ก่อน
เอาปริมาณด้วยก่อน
ขายถูกเพราะโลกนี้คนต้องการของถูก
ใช่
ขายถูกขายเยอะเป็นว่า
ครับ
ก็สำเร็จไปก็ครองแชมป์ขึ้นมาได้
ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากันก็แล้วแต่ว่าจะเลือกแข่งแต่เรื่องนี้ที่เราประเด็นนี้มาพูดนะครับที่เป็นห่วงก็คือว่า
อ่า ครับ
เราเป็นห่วงเรื่องของการแข่งขันในโลกยุคสมัยใหม่เนี่ยนะครับเป็นยุค globalization คือโลกนี้ลิงก์กันด้วยโลกใบเดียวเนี่ยคือเชื่อมโยงกันได้หมดแล้วมัน mobilization คือเคลื่อนย้ายได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นห่วงก็คือว่าเราจะสูญเสียความสามารถการแข่งขันและเมื่อไหร่ที่เราสูญเสียความสามารถการแข่งขันเช่นต้นทุนเราสูงขึ้นไปเราขายไม่ออกละเพราะรัฐบาลเราการันตีเรื่องราคาไว้เลยราคาเราขายออกไม่ได้
ครับ อืม สูงกว่าท้องตลาดอีก
สูงกว่าท้องตลาด
อ่า
อันที่สองนะครับเรื่องของคุณภาพถ้าเราไม่ได้ส่งเสริมเรื่องคุณภาพอันหนึ่งที่น่าเป็นห่วงที่เขาบอกใช้ปุ๋ยมากเกินไป
ก็เนี่ยปัญหามันนะเคมีอ่ะ
นะครับ ประเทศไทยเราก็บอกว่าเกษตรกรไม่มีความเข้าใจเรื่องการใช้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยมากเกินไปในขณะประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาใช้อย่างมีคุณภาพเขาใช้คนน้อยผลผลิตเยอะเห็นไหมพื้นที่น้อยพื้นที่เยอะใช้คนน้อย
เออ อ่า
ของเราใช้พื้นที่น้อย กว่านะแต่ใช้คนเยอะก็ไม่เยอะหรอกแต่ว่าเมื่อเทียบกับทางมาเลไอ้ทางไอ้เวียดนาม
ครับ จีน อ่า
ใช้คนเยอะ
ครับ
พื้นที่น้อย
พื้นที่น้อย
จีนพื้นที่เขาก็เยอะ
เยอะ
แต่ก็ใช้คนไม่เยอะเท่าไหร่แต่เขามีคุณภาพ
อ่า คุณภาพ
เพราะอะไรก็รู้จัก
เน้นเรื่องเกษตรนะเอ้ยเรื่องอินทรีย์นะ
เน้นเรื่องคุณภาพ
ครับ
คุณภาพของการผลิตก็คือว่าด้วยเรื่องของ
อย่างอเมริกานี่ก็พันกว่านะ
ครับ
อ่า
ประเทศอเมริกาก็อย่าดูถูกนะครับเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวเยอะนะ
เออ ครับ
อย่างใครจะไปรู้เนี่ยนะครับไก่เนี่ยไก่เราบอกโอ้ซีพีทำไก่เยอะ
ฮะ
เราก็ไม่ได้ติด1 ใน 3นะ
เออ
ติดอันดับ5อันดับนู่นจะหลุดไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้แพ้ประเทศทางแถบลาตินอเมริกัน
ยุโรป อเมริกันอ่าครับ
นะฮะ ขายไก่เยอะ
อืม
นะฮะแล้วก็อย่างประเทศอย่างอเมริกาก็ผลิตไก่เยอะนะเป็นระดับรู้ผมจำตัวเลขไม่ได้นะแต่1
ครับ
ใน 3เนี่ยอเมริกาขายไก่
แล้วพวกนี้เขาเน้นเรื่องเทคโนโลยี
ครับเทคโนโลยี
พวกเคมีเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนั่นอ่า
ครับเราจะบอกว่าไก่เนี่ยเรา เป็นประเทศที่เราโอ้โหขายดีเราเป็นครัวโลกจริงๆประเทศอย่างอเมริกาเนี่ยก็บอกขายซอฟต์แวร์จริงอย่าไปมองข้ามนะเขาก็ผลิตเหมือนกัน
ครับ เออ
นะ
ค่ะ
ไม่งั้นนะครับมูลค่า GDP เขาจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเหรอเพราะวันนี้ GDP ของประเทศอเมริกาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย15
อืม
ล้านล้านเหรียญอเมริกันในขณะประเทศไทยเราเนี่ย4แสนล้านเอง4แสนล้านเนี่ยเมื่อเทียบก็ง่ายๆว่า4แสนล้านผลิตทั้งปีเมื่อเทียบกับอเมริกัน15 ล้านล้าน
ครับ
ต่างกันไหมครับ
อื
นี่คือเหตุผลนะว่าวันนี้กำลังผลิตหรือว่าเรื่องของคุณภาพก็เป็นหัวใจสำคัญ
ครับ
นั้นหัวหอกสำคัญในการที่ทำให้เราแข่งขันได้เรื่องต้นทุนเรื่องคุณภาพเรื่องประสิทธิภาพเรื่องเทคโนโลยีเรื่องโน้ตฮาวเรื่องวิธีการการจัดการเรื่องการจัดการน้ำเนี่ยสำคัญถ้าเราจัดการน้ำดีเนี่ยนะ
อ่า
เราไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำน้ำเยอะดีครับเราก็ทำนาปังแต่จะบริหารจัดการยังไงให้มันเป็นผลประโยชน์กับเกษตรกรแทนที่จะไปท่วมนา
ครับเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาพูดคุยว่า
ครับ ครับ
น้ำในเมืองไทยมันสามารถจัดการได้ไหมแล้วเกษตรกรเราต้องเตรียมตัวรองรับกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy Coin โทร 02 975 5858
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบ